ตีสองสามสิบสี่นาทีนะจ๊ะ
บอกใคร พูดคนเดียว
อ่ะ
บ้า
อ่ะ สวัสดี
ฮะ
<laughs> สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
เมื่อกี้กูได้ยินนะมึงสวัสดีเมื่อกี้
<laughs> ก็ไม่มีคนแก้ให้ไง
อ๋อ ทีหลังก็สะกิดกูแรงๆเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ ใกล้ๆเยาวราชอ่ะ
สำพง
สำเพ็ง
เออ
จะบ้าเกินไปใหญ่แล้ว
ก็มาอัปเดตกลางคืนให้ดูกัน
ตายตาย อย่างนี้ก็ฮากันตายเลยที
<laughs> ที่สองสามที่แปดนะ ไปดูบรรยากาศกันเลย ไม่ต้องพูดมาก ไปค่ะ วัยรุ่นไทยไม่หลับไม่นอน
อย่าว่าแต่วัยรุ่นไทยเลย
เราก็ไม่หลับไม่นอน กระโปรงกระเป๋า
จะเกี่ยวด่ากู
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋ากระเป๋าอะไรเยอะแยะมากมาย อืม อันนี้ ไหน
เนี่ย
เออ เราวนซ้ายเรื่อยๆนะวันนี้ ภาพโอเคสวยงาม
ใช่ โอ้ยระวัง
อุ้ย
ไกล
<laughs> กระป๋องกระเป๋าต่างๆนานา มีหลายแบรนด์
เดินหันหลังให้รถนี่ก็อันตรายเหมือนกัน
เออ
แล้วเขาไม่บีบแตรนะ เขาจะแบบ
คันคันเมื่อกี้เป็นรถไฟฟ้าเงียบมากเลย
เออเขาคอยจะ อย่างรถใหญ่เมื่อกี้ไม่บีบแตรนะเขาจะเบี่ยง มันกินเข้าไป
เออ
ดี มันมีเข้าข้างในไหมเนี่ย
โอ้ตอนนี้คนเยอะ เข้าตรงนู้น โอ
โอ้ยกระเป๋าเพียบ
้ น้ำหอมน้ำหอม น้ำหอมก็มีนะ
นี่นี่นี่เขา น้ำคิด ครับครับครับ ของอยู่นี่ครับ
น้ำหอม
ขอบคุณครับโอ้นี่ซื้อเยอะๆนี่คุ้มเลย
เออ อืม
นี่ไงซื้อเป็นของขวัญให้ลูกน้องไง แจก
ไหน <laughs> นี่ไงที่เราซื้อวันนั้นพวงกุญแจ คนเยอะเหมือนเดิมจ้า คนละคน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ วนซ้ายวนซ้าย นี่ก็พอปลา จะหาซื้อกับข้าวกลับบ้านด้วย อ่า
สิบเก้าแปดเจ็ดห้าสี่สาม ห้าบาทจ้า
ห้าบาท
เออส่งห้าบาท อุ้ยส่งห้าบาทเลย
ส่งกี่คู่
สิบสองคู่ขึ้นไป
สิบสอง
เนี่ย
สองคู่ห้าบาท
สุดยอด ถูกมาก
ตายต่อ เรา เราเคยใส่แต่เป็นห่วงห่วง
เออ อันนี้เขาแบบ
เป็นแป้นอันนี้เป็นแป้น
เล็กน่ารักน่ารัก
อืม
นั่น
น้ำหอม
เออ
คนละแปดสิบ
แปดสิบปีกร้อยหนึ่ง
ปีกเหรอ
เออ
เราถ้าเป็นสะโพกน่องอะไรเงี้ย
โลละแปดสิบอะไรของมึงอ่ะ น้ำหอมหรือไก่เนี่ย ไปกันใหญ่แล้วไม่งั้นต้องไปตลาดบางกะปิแล้ว
<laughs> ตีสองตีสามแล้วมาขำกันอยู่ได้ นี่มาแล้วคริสต์มาสปีใหม่เริ่มมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
กินคริสต์มาส
เออ <laughs>
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร กระเป๋า
เดี๋ยวเวลาที่กูปูให้นะ
<laughs> เฮ้ยโคคาโคล่าน่ารัก
เสียของ
กลิ่นหอมอะไรวะ นี่ยางรัดผม สิบคูณสาม สามบาท สิบอันขึ้นไปสามบาท
โลมัดผม
มีแต่ของถูกถูก
ตอนกลางวันเขาก็เป็นราคานี้เหรอ
เออ
อ๋อ
สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ
โอ้ยแพ็คนึง
ประมาณโหลหนึ่งเนาะ
ไอ้นี่ไง ที่คาดผมเออ
เออ อ๋อ อ๋อ
อืม
โหลหนึ่ง
เออ ซื้ออย่างเงี้ยคุ้มเลยอ่ะ
เออจะไปขาย
อุ้ยน่ารัก
ใช่
ไม่ได้มายุ่งกับใครหรอกไม่ยุ่งหรอก
อืม เนี่ยน่ารัก มันเป็นกระเป๋านั้นน่ะ
อืม
กระเป๋าตุ๊กตาด้วย
เยอะมาก ตลาด
มาซื้อ
ขยายขยายรถเข็น
ใช่ ของเล่น ของเล่นไหม
ผู้หญิงนี่ก็มาดูไม่กี่อย่าง
เออกระจกกระจิกเครื่องประดับ
มากระเป๋าเครื่องประดับ
งานนะ
ไหนล่ะ คันไม้คันมือก็มา
<laughs> สิบบาทเหรอ อย่างละสิบบาท ตกใจหมดเลยนึกว่าคนมายืน เอ้ย
ฮาโลวีน
เออเนอะฮาโลวีน
ฮาโลวีนเขามีกี่วัน
วันที่สามเอ็ด เนี่ย เรื่องอะไรนะ ไป
ไหนเป้
นี่ไง
เป้วงไม้
เออ <laughs> แหวน แปลกเนอะ สำเพ็งรอบกลางคืนวัยรุ่นจะเยอะมาก
อืม
เฮ้ย อืม นู่นนู่นนู่น ร้อยเดียว
อืม
อตอ
เอาดิ ซื้อไปสะสมเลย
ร้อยเดียวราคาส่งไหม
ใส่วันละคู่ ใส่คู่เดิมมันจะเก่า
ตอนนี้ก็มีหลายคู่แล้ว รองเท้า
หืม ไม่ยาวจัง ใช่เหรอ
แล้วก็มีหลายขนาดหลายไซส์ เขาห่อหมกอยู่ข้างในเหรอ
เห็นภาพเมื่อกี้แล้วตลก แล้วพี่คนนี้ขายดี
แว่น
รู้แว่นตา
พวงกุญแจ
โอ้พวงกุญแจ
เฮ้ย
ฟ้าฟ้าฟ้า
อืม นี่เขาใส่เอกสารได้ป่ะ เอกสารอยู่ใต้รถ
ไม่น่า เล็กไป
มีขนาดอื่นไหมดูสิ
เอกสาร
เออเล็กไป อืม
อืม
ไปแล้ว
ได้ดูได้
วันนี้ไม่เอาหนมเหรอ
อืมไม่เอา
วันนี้ไม่เอาข้าวโพดเหรอ
ไม่เอา
ร้านน้ำหอมจะมาหรือเปล่า
เฮ้ย มาอยู่นะ
เออ ซื้อไปสองขวดยังไม่ได้ใช้เลยนะ อืม ไม่มาแน่เลย
มาไหมล่ะ
น่าจะ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตา ผ้าปู ผ้าปู
อืม
มาแล้วก็อยากได้ไปหมด
พี่เขาบอกว่าปลาหมึกมีหนวดเด้ง
อืม
มันเป็นยังไงวะหนวดเด้ง
อืม เหมาใบละร้อย
โอ้ เซล พี่ห่อหมกคนนั้นไม่มา ไม่เห็นเลย
เนาะซื้อคันอื่นไปเลย เหมือนกันนั่นแหละมั้ง
อืม
ที่ ร้อยเก้าสิบ มีร้อยสี่สิบ เล็บ
กระเป๋าดี
ห้าชุดชุดละหกสิบถ้าห้าสิบชุดก็ชุดละห้าสิบ ถุงผ้า อ๋อนึกว่าเขามุงอะไรกัน วุ้งวิง
เล็กๆน่ารัก
เอลซ่า ไอ้สเก็ตบอร์ดอะร้อย ห้าร้อย
อืม
แบบนี้แต่มันไม่อยากได้ใสๆ นะ
อืม ไม่น่ามีมอง โอ้โหเหมือนเป็นบ้าน เดินมากูไม่เจอ
เนาะ อืมกระเป๋า
กระเป๋าพวกนี้ได้เปล่าเป็นลายๆมันไม่ใส่
ใหญ่ไปเนาะ
ก็กำลังดี งั้นมึงก็ซื้ออันนี้ไป
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ฮิโร่ อันนี้มันที่ใส่แก้ว
อืม ผีเต็มร้านเลย อืม
เปิดพัดลมบิ้วอากาศบิ้วบรรยากาศเลย
ฟักทองอะ
เอาแบบไม่เกิน
มันก็แต่เล็บน่ารัก ที่เปิดขวดกุญแจแต่เล็บเป็นพวงกุญแจ
เฮ้ยมีที่เปิดขวดด้วย
นี่ไงเต็มเลย
เจ๋งว่ะ
เออ
น่าสนเลย
ปฏิทินมาแล้วปีหน้า น่ารัก ส่งยี่สิบบาท
อืม
เออ ถูกดีอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ ออกไปข้างนอกดีกว่า ถนนราชวงศ์เหมือนเดิม เอาหมก เอาทะเลร้อยหนึ่ง
ได้จ้ะ ตอนนี้ห่อละยี่สิบห้านะตัวเอง
อ๋อ
สี่ห่อร้อย
หนึ่งร้อยไปต่อดีกว่า เข้ามาเรื่อยๆเลย
อะไรเพิ่มลูกอะไรเพิ่ม เดินไปกินไปมีความมีความสุข
กระเป๋านี้สวย
นะ
กระเป๋าสะพาย อืม
ทำไมมันชอบมีลาย
<laughs> นะ กระจุกกระจิกผู้หญิง
จะเป็นแบบเรียบๆเลยไม่ได้เลย มีลายเนี้ย
หึ อ๋อกระเป๋า อยากกระเป๋าแบบ
ใส่พวกดินสอ
เอาเครื่องเขียนออกใช้ได้เลย ใช่ใช่ มาถนนราชวงศ์เหมือนเดิม ไปฝั่งนู้นเลยเนาะ อ่ากระปุกกระเป๋าแบรนด์เนมอีกแล้ว ทำไมลมเย็นจัง <laughs> เฮ้ยน่ารัก เสื้อยืด ผ้าห่ม
รถแท็กซี่มาอีกแล้ว
เออ รถก็เยอะ ฟ้าก็แลบอีกอะ
เฮ้ย
เออเนี่ยเขาฮิตกันอยู่เนี่ย
เนาะ
ทำได้นะพี่เข้ามาดูได้ครับ มาสำเพ็งได้แต่ห่อหมกอะจ้ะ โอ้ยฝนตกแล้ว ฝนมาแล้ว อืมหมู หมูทอด ปลาและแป๊บแป๊บ รองเท้า หัวตรงหัวโตเยอะแยะมากมายนี่
เออเพียบเลย
เออ ขายดีมากเลยวะ สุดยอด อืมของลงเต็มเลย
เดี๋ยวระวัง
อืม
เฮ้ย
เออเนอะ
อืม
สวยอยู่นี่ไงเป็นชุดเออ
ตรงนี้เขาฮิตกันเหรอ
มันจะเป็นชุดเลยนะ ลายเดียว หลุยก็มี กุชชี่ก็มี
เจ๋ง แบบ เกงขาสั้นก็จะมีเสื้อแขนสั้นนะ
เออ ก็มีแจ็คเก็ตกับขายาวด้วย
เจอครบเซ็ตเลย
เออ อืมข้าวมันไก่ กะเพรา อืม น่ากิน หอมฉุยเลย
น่าอร่อย
อืม ประมาณนี้เนอะสำหรับสำเพ็งกลางคืน ก็มาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆแหละ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย อ่ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ มาซื้อหมู
เอา
ไม้เท่าไหร่คะ
สิบบาทครับพี่ครับสิบบาท
เอา
ครับ
เอาร้อยหนึ่งค่ะ
ครับพี่
นี่เหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่ไม่เหมือนพี่ ซี่โครงกระดูกอ่อน
อ๋อ อันนี้คือเนื้อ
ใช่
เอาเนื้อร้อยหนึ่ง
ไม้หนึ่งใช่ไหมพี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครับ พี่ครับอ่ะอันนี้เนื้อเนื้อหมูเป็นสี่ไม้ครับสี่ไม้ทีนี้ก็หมูสันคอครับพี่หมูสัน
เหรอ อันนี้ก็อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันพี่หมูสันคอครับ
งั้นเอาสี่ไม้รวมกับอันนี้
ได้ได้พี่
อร่อยไหม
เดี๋ยวให้ชิมให้ชิม
<laughs> โอเค
ครับ ครับจะบอกบอกไม่ถูก ครับ
<laughs> อืม มีหวานนิด
อืมสอง ข้าวเหนียวไหมครับ พี่ครับครับครับ
ๆนอ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไอ้หมูอีกร้อยหนึ่ง